วางแผนเรียนรู้ใน TikTok ปี 2023 เพื่อสร้างรายได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity 88 นะครับ วันนี้นะครับหัวข้อก็คือเรื่องของการเรียนรู้นะครับเพื่อนๆ1 ปีที่ผ่านมานะครับ TikTok มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ เรานะครับเองที่เป็นผู้เล่นนะครับ แล้วก็เป็นทั้ง ครีเอเตอร์ทั่วไป แล้วก็เป็นครีเอเตอร์ที่เข้ามาเพื่อสร้างรายได้สร้างตัวตนใช่ไหมครับ1 ปีที่ผ่านมาเราก้าวไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ เดินไปข้างหน้าหรืออยู่กับที่หรือว่าถอยหลัง นะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับเป็นนักเรียนรู้นะครับ แต่เป็นนักเรียนรู้ที่ไม่ชอบการลงทุนใช่ไหมครับ ไปนั่งเรียนรู้ห้องนั้นทีห้องนี้ทีห้องนู้นที นั่งเรียนไป1 เดือนนะครับไม่ได้ลงมือทำเลย เพราะอะไรครับ เพราะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ จริงไหมครับ วันนี้ผมจึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีโค้ชมีครูนะครับกูรูที่ท่านชื่นชอบ ท่านชื่นชอบใครใน TikTok นะครับ ที่เขาให้ความรู้แนะนำให้คุณนะครับ ไปซื้อคอร์สเรียนกับเขาเลย ผมแนะนำแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณไปซื้อคอร์สเรียนเลย อย่าเขียมครับเพื่อนๆ เพราะอะไร คุณผ่านมาแล้ว1 ปีมันไม่ก้าวไปไหนเลย เพราะอะไรครับมัวแต่เรียนรู้แบบไม่ลงทุนไงนะครับ ไม่มีคนชี้นำแนวทาง ไม่มีคนบอกแนวทางนะครับ ทำเองดุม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 ไม่มีใครบอกผิดก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปนั่งฟังนะครับ ฟังมีทั้งข้อมูลที่ถูกและไม่ถูกนะครับ ข้อมูลที่จริงและไม่จริง แล้วเราก็ทำไปดุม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 นะครับ ผ่านมา1 ปี เรายังย่ำอยู่กับที่เพื่อนๆที่มาพร้อมเราเข้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีโค้ชมีครูนะครับ ที่คุณนับถือไปซื้อคอร์สเรียนกับเขานะครับ อันนี้คือให้ด้วยใจเลยนะครับเพื่อนๆเพราะผมเอง เป็นครูนะครับ เป็นอาจารย์มาก่อนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ มีหัวใจของการเรียน นะครับ คอร์สเรียนราคาไม่แพงมีเยอะๆนะครับ ไปเรียนเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดชื่นชอบแนวการสอนของผมจะมาเรียนคอร์สเรียนกับผมก็ได้นะครับ แต่คอร์สเรียนของผมนะครับ เรียนครอบจักรวาลเลยนะครับเพื่อนๆ คุณจะเป็นทุกอย่าง คุณจะทำเป็นทุกอย่างนะครับ จากประสบการณ์ของผมเลย ผมจะเอาประสบการณ์จากการทำตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับ มาสอนให้และรวบรวมเอาไว้ นะครับ แต่ถ้าท่านมีโค้ชครูกูรูที่ท่านชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ คุณไปลงคอร์สเรียนกับเขา ด้วยความหวังดีและอยากแนะนำแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้ท่านเนี่ยนะครับมาเสียเวลาเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ลองผิดลองถูก เพราะเรามีโค้ชมีครูที่เขาทำมาก่อนเราแล้ว นะครับ ยังไงลองตัดสินใจ ใครอยากประสบความสำเร็จหาคอร์สเรียน หาโค้ชหาครูที่ท่านชื่นชอบเป็น mentor ให้กับคุณ ฝากแชร์คลิปนี้และติดตามช่องนายตุ๊กครับ